มาดูความเคลื่อนไหวนะครับของการชุมนุมคณะประชาชนปลดแอกนะครับก็ตอนนี้แกนนำก็โดนตามจับแล้วก็ต้องนำตัวส่งศาล
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเรียกว่าโอ้ชนิดที่เรียกว่าวันเว้นวันก็ว่าได้นะช่วงนี้
ครับ อ่าเขาเรียกว่าจับรายวัน
นะครับ โดนจับรายวัน
ครับ
นี่นะอย่างของทนายอานนท์นี่โดนไปสามรอบนะ
อืม
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวมา ครั้งนี้ก็รอบที่สาม
ครับ
นะครับไม่รู้จะมีรอบสี่รอบห้าอีกหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าเขายังเดินหน้าที่จะชุมนุมต่อ
อืม
ทีนี้เนี่ยไปดูที่สน.นางเลิ้งหน่อยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ทางนายอานนท์นำพานะครับ แล้วก็มีนางสาวสุวรรณาตาลเหล็กมีนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับแล้วก็ปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้ เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งกรณีการชุมนุมปราศัยหน้ากองบัญชาการกองทัพบกเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคม โดยหลังจากที่ทั้งหมดเข้ารับทราบข้อกล่าวหาปรากฏว่า ตอนไปเนี่ยไปสี่คน แต่ว่าตอนที่ออกมาเนี่ยออกมาสามคนคุณผู้ชมฮะที่โดนปล่อยตัวออกมาก็มีสุวรรณาตาลเหล็ก แล้วก็เพนกวินพริษฐ์แล้วก็มีโตโต้ปิยรัตน์นะครับ ส่วนทนายอานนท์เนี่ยถูกจับกุมตามหมายจับของอีกหมายหนึ่งก็คือตอนที่ไป ชุมนุมที่เวทีธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะวันที่สิบ
ค่ะ
สิงหาคมนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเพนกวินเนี่ยออกมาเนี่ยมาออกมาสามคนนี่นะพอออกมาปุ๊บก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า
อืม
คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยมองว่าเป็นความพยายามสกัดขาเพื่อทำให้พวกตัวเองเนี่ยเสียขวัญแล้วก็เหนื่อยล้าแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยคิดผิดเพราะสิ่งที่ทำเนี่ยเหมือนกำลังประจานตัวเอง แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ตอนนี้มีพรกฉุกเฉินนั้นเป็นการสกัดกั้นการแสดงออกของประชาชนโดยใช้เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมาเป็นข้ออ้าง ยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนทุกกลุ่มที่ออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองและยินดีที่จะเข้าร่วมต่อไปแล้วก็มีการประกาศเนี่ยบอกว่า สิบเก้า กันยายนชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อืม
ผมมองว่าคดีความต่างๆ หมายไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกก็ดีการจับคดีการตั้งข้อหาต่างๆเนี่ยเป็นการพยายามสกัดขาเราให้เกิดความเหนื่อยล้าและเกิดการเสียขวัญ แต่ผมก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าผมคิดว่ารัฐบาลกำลังคิดผิด เพราะว่าทุกครั้งที่ทุกครั้งที่มีการจับทุกครั้งที่มีการตั้งข้อหานั่นคือรัฐบาลกำลังประจานตัวเอง ว่ากำลังใช้กฎหมายจมเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการโจมในการโจมตีประชาชนผู้เห็นต่างจากรัฐบาล กิจกรรมการเคลื่อนไหวของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปรวมถึงการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า ด้วย
ค่ะวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เห็นว่าจะรวมตัวกันธรรมศาสตร์จะไม่ทนอีกรอบนึงเป็นการชุมนุมใหญ่แล้วก็ทางเพนกวินพริษฐ์เนี่ยก็บอกว่า
ครับ อ๋อ ครับ
ยังยืนยันข้อเสนอ สิบ ข้อ
อ่า
เรื่องของการปฏิรูปสถาบัน ยังยืนยันว่าจะดำเนินการเรื่องนี้นะ
ครับ อ่าสิบเก้า กันยายนก็ โอ้ตรงกับรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า เลยนะ
ใช่ค่ะครบรอบ
อืม
นี่นะครับทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็
อืม
ปรากฏว่าทนายอานนท์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะฮะว่าหลังจากที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.นางเลิ้งนะครับกรณีชุมนุมหน้ากองทัพบกใช่ไหมฮะปรากฏว่าทางตำรวจสืบสวนของโรงพักคลองหลวงปทุมธานีนะครับได้ไปอายัดตัวคือไปจับต่อเลย
ค่ะ
เอาตัวจากสน.นางเลิ้งเนี่ยไปที่สภ.คลองหลวงปทุมธานีนะครับเพราะมีหมายจับกรณีที่ทนายอานนท์เนี่ยขึ้นเวทีปราศัยที่เวทีธรรมศาสตร์ ที่ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับก็โดนไป ห้า ข้อหาคุณผู้ชมฮะข้อหาหลักก็คือเรื่องของยุยงปลุกปั่นนี่นะครับโดยก่อนจะเดินทางไปที่สภ.คลองหลวงทนายอานนท์บอกว่าการที่ต้องมาถูกตำรวจเนี่ยทยอยจับกุมตลอดเวลาที่ผ่านมามองว่าเป็นยุทธวิธีการคุกคามของประเทศที่เป็นเผด็จการ ยืนยันว่ายังพร้อมจะต่อสู้ต่อไป ตัวเองมองว่าการที่กองทัพเรือเนี่ยจะซื้อเรือดำน้ำในเวลานี้เป็นเหมือนการตบหน้าและถ่มน้ำลายใส่คนไทยเนื่องจากสถานการณ์ในเวลานี้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ยุทโธปกรณ์ในการสู้รบเป็นการกระทำที่ไม่รอฟังเสียงคัดค้านของประชาชนเรื่องนี้จะถูกนำไปเป็นประเด็นการเรียกร้องในเวทีชุมนุมใหญ่ในครั้งต่อไป ต่อมาทางตำรวจสภ.คลองหลวงได้นำตัวทนายอานนท์เนี่ยขึ้นไปที่ชั้นสามโดยมีตำรวจเนี่ยคุมพื้นที่อย่างแน่นหนานะครับจนกระทั่งบ่ายสองครึ่งตำรวจก็ได้นำตัวนายไม้พานุพงษ์จาดนอกที่โดนจับไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทนายอานนท์ทั้งสองคนเนี่ยนำตัวไปส่งศาลธัญบุรีโดยขึ้นรถตู้จำนวนสองคันแล้วก็มีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสามคันติดตามไปด้วยนี่นะครับเพื่อนำตัวเนี่ยไปที่ศาลธัญบุรีส่วนด้านนอกก็มีกลุ่มมวลชนเนี่ย มาให้กำลังใจนะครับ ต่อมา ช่วงเย็นคุณผู้ชมครับศาลธัญบุรีได้มีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับผู้ต้องหาก็ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวศาลพิจารณาคำร้อง แล้วก็สั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยทำสัญญาประกันไม่ต้องวางหลักทรัพย์ คือถ้าผิดสัญญาก็จะต้องโดนปรับในวงเงิน หนึ่งแสน บาทเห็นบอกว่าใช้ตำแหน่งสสกับตำแหน่งอาจารย์นะครับที่เอามาช่วยประกันตัวทั้งสองคนนะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับ พอหลังจากที่ได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวออกมาปุ๊บ ก็ออกมาด้านนอกนะครับซึ่งก็มีกลุ่มมวลชนเนี่ยส่งเสียงเฮด้วยความดีใจแล้วก็เข้าไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจนะครับ
อืม มากันทั้งคู่เลยนะคะทั้งอานนท์คำพาแล้วก็ไม้ระยองพานุพงษ์จัดนอกด้วย
ครับ ครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ออกมาก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเนี่ยศาลเป็นที่พึ่งที่เดียวเป็นกำแพงและกันชนให้กับประชาชนกับเผด็จการนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าขอบคุณนายประกันอาจารย์บุญเลิศจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสสของพรรคก้าวไกลที่มาช่วยประกันตัวพวกผม
ครับ
ขณะที่ไม้เองก็ ได้บอกขอบคุณนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังทั้งคู่หน่อย
ศาลก็เป็นที่พึ่ง ที่เดียวที่พวกเรามีตอนนี้นะครับสำหรับเป็นกำแพงที่ไว้เป็นกันชนให้กับประชาชนกับเผด็จการที่เหมือน จะมาทำร้ายเราทุกได้ทุกเมื่อนะครับแล้วก็ขอขอบคุณศาล
อย่างไรก็ตามนะครับพวกเราก็ยังคงยืนหยัดแล้วก็ยัง ให้ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็รับปากกับทุกๆคนว่าเรายังจะขอสู้ต่อไปจนกว่าเราจะได้ประชาธิปไตยกลับมาครับขอบคุณครับ
ศาลก็ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขอะไรก็เป็นนัยยะที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าศาลเนี่ยก็ยังเห็นว่าการ ปราศัยของเราการเคลื่อนไหวให้มีการแก้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมัน มันเป็นเสรีภาพรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันไม่ผิดแล้วก็ครั้งต่อไปที่จะทำเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อสังคมจริงไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวครับพวกเราก็จะสู้นะครับเพราะว่าคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นใบเสร็จว่าสิ่งที่เราเรียกร้องว่าให้หยุดคุกคามมันเป็นเรื่องจริงนะครับ
นายอานนท์นี่บอกอีกบอกว่าการถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากพร้อมจะสู้อยู่แล้วนะครับเป็นการใช้กฎหมายออกมาคุกคามผู้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนมากชัดเจนแบบไม่ต้องตั้งคำถามแต่ว่าพวกเขาก็บอกว่าจะสู้ให้เห็นว่าไอ้ที่ถูกคุกคามเนี่ยเป็นเป็นเรื่องจริง นะครับ
ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าการชุมนุมนะครับก็เขาก็ยังยืนยันว่าจะมีการชุมนุมกันต่อ
ก็เขาบอกว่าวันที่
แล้วก็ข้อเรียกร้องเดิมด้วย
ครับ
วันที่สามสิบสิงหาคมเนี่ยจะมีการจัดแถลง
อืม ครับ
นะฮะจัดแถลงว่าแนวทางในการชุมนุมวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ทราบกันว่าจะจัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ที่ท่าพระจันทร์
ใช่ค่ะ
ครับ
และจะมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับคนพูดเรื่องนี้นางสาวสุวรรณานะครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเด็กนักเรียนนะฮะเด็กนักเรียนเมื่อวานนี้นะครับก็บอกว่าวันที่ห้ากันยายนเนี่ยจะนัดชุมนุมเหมือนกันนะครับโดยบอกว่า ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจัดกิจกรรมแฟลชม็อบสามพระจอมจะยอมได้ยังไง
ครับ
ก็บอกว่านะครับจะมีตัวแทนกลุ่มนักเรียนนี่นะครับเนี่ยแต่ละจังหวัดประมาณยี่สิบสี่แห่ง
อืม
ประกาศที่จะจัดชุมนุมใหญ่วันที่ห้ากันยายนส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวก็ค่อยติดตามกันต่อไป
ครับ อืม
นะครับอันนี้ของนักเรียนนะฮะ
ครับ